ครับ <laughs> บรรยากาศริมโขงครับ นี่เบื้องป่าครับ ผมจะเอา ป่า นี่ครับเป็นปลานิล อุ้ยหลายตัวครับเฮ้ยอยู่ข้างใน กะว่ากินแล้วแล้วก็สิมาซีเบ็ดเอาครับอ่า สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับพ้อกันนึกเอาครับฟลุ๊คตี้พาแซ่บครับมื้อนี้ โอ้มื้อนี้ก็ได้บรรยากาศริมโขงคือเก่าครับนี่เพิ่นไหลมองอยู่ครับ ได้เป็นย่างเนื้อครับ เป็นย่างเนื้อย่างเนื้อติดมันครับย่างย่างมาแตะบาน <laughs> โอ้ยพอดีขึ้นไข่ครับ บรรยากาศเริ่มหนาวละ โอ้ผักเข้าก็เป็นผักกาดหินครับ พ่อตาเราปลูกนี่ผักกาดหิน ผักกะเพีย ได้เป็นเพียมื้อนี้ได้เป็นเพียแท้ครับเพียบ่ผสมน้ำครับ ผักเขาก็เป็นผักสลัด นี่ครับแตง มันเป็นแตงครับ <laughs> ถั่ว บรรยากาศริมโขงโอ้ผมอ่อนซ้อนป่าครับเดี๋ยวไทยพี่น้องเบิ่ง ปลานิล ปลานิล โอ้อ่อนซ้อนครับมันมาเล่นน้ำครับ มา บ่เบาไรครับเดี๋ยวจะเป็นไข่กว่านี้ครับโอ้โหบรรยากาศโต้ลมหนาวเลยครับ อืม อ๋อ เริ่มลมหนาวมาแล้วครับ มาเลยครับแซ่บๆเหมือนกันครับ นี่เป็นเมนูย่างเนื้อครับ ย่างเนื้อติดมัน <laughs> เป็นไข่เบิดแล้วครับเย็นอากาศเย็นครับ มาครับ <laughs> ขาอ่อนซ้อนปลาอยู่ครับ อืม มาเลยครับ มาจำแก้วเพียมกันครับมื้อนี้ <laughs> นี่ก็เริ่มโมกไหลแล้วครับ อากาศเปลี่ยนแปลงครับ หญ้าก็มีครับ <laughs> โอ้ลกมาผลกับหญ้าครับ เนื้อก็เป็นไข่เบิดแล้วครับ เนื้อ ช่วงนี้ เมื่อวานนี้ลมครับโอ้ลมแรง เมื่อวานเมื่อก่อนเนี่ยครับลมแรงเพิ่นออกเหือบ่ได้เลยครับมื้อนี้ มื้อนี้เซาลมแน่ครับเพิ่นออกเหือได้ ย่างเนื้อหอมๆแต่ว่าเสียดายครับเป็นไข่ เพราะว่าหนาวอากาศเริ่มเย็นแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วเป็นไข้เร็วครับ อิ่มครับปิดติบเขา โอ้อิ่มครับ โอ้แมงวันนี่ก็หลายครับ แมงวัน ก็เหลือ ก็เหลือก็เหลือบ่หลายแล้วครับกับผักกาดหินโอ้แซ่บครับหวานเพิ่งเก็บมาใหม่ๆถึกลมก็เหี่ยวอีกคือเก่าครับ ถึกลมเนี่ย เอา มื้อนี้ก็ต้องได้ขอตัวลาไปก่อนครับไปเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ